บทที่เก้าสิบเก้า ออกเดินทางสู่เกาะ จอมดาบงมงายถามอย่างยิ้มแย้ม เกียโกเนียกล่าววาจาใดกับเจ้าชอหุ่นปิวหน้าแดงบูบกล่าวว่านางให้ศิษย์ระมัดระวังตัวจอมดาบงมงายกล่าวว่าเสือแปรเห็นนางมอบของสิ่งหนึ่งแก่เจ้าแต่เจ้าไม่ยอมรับไว้ชอหุ่นปิวกบเกลื่อนว่าอิสตรีเชื่อถือโชคลางนางคิดมอบยันคุ้มครองตนให้เพื่อนหนึ่งแต่ศิษย์ไม่ต้องการยามนั้นผู้เล่นกระดิ่งผลัดเปลี่ยนอาภรณ์ชุดดำชุดหนึ่งสาวเท้ามากล่าวว่าชอเฮียพวกเราสมควรออกเดินทางแล้วชอหุ่นปิวก็ผลัดเปลี่ยนเป็นสวมชุดดำรัดกุมแต่แรกพอฟังจึงพงกศีรษะกล่าวว่าตกลงไปกันเถอะจอมดาบงมงายกำชับว่าทางที่ประเสริฐให้กลับถึงที่นี้ก่อนฟ้าสางสว่าง หากทำไม่ได้ก็หลบซ่อนบนเกาะหนึ่งวันรอถึงคืนพรุ่งนี้ค่อยกลับมาทราบแล้วเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้หากแม้นศิษย์ยังไม่กลับมาหมายความว่าพวกเราทั้งสองประสบเพศภัยแล้วจอมดาบงมงายกล่าวว่าหากเป็นเช่นนั้นจริงพวกเราจะเดินทางสู่ทะเลสาบเล้งกิ่งโอช่วงชิงลำเรือบุกขึ้นเกาะชอหุ่นปิวพงศีรษะ กล่าวคำอำลาทุกผู้คนชักชวนผู้เล่นกระดิ่งรัวแผ่นไม้แผ่นหนึ่งวิ่งตะบึงสู่ทะเลสาบเล้งเก่งโอ ผู้เล่นกระดิ่งครานี้สามารถปฏิบัติภารกิจสำคัญร่วมกับชอหุ่นปิวรู้สึกภาคภูมิใจยิ่งกล่าวอย่างยิ้มแย้มชอเฮียค่ำคืนนี้พวกเราพอเข้าสู่นครทวิศักดิ์สิทธิ์สมควรลงมือปฏิบัติให้ระเบือลือลั่นชอหุ่นปิวกล่าวว่าภารกิจของพวกเราคือสืบยังสภาพของศัตรูหาใช่ไปก่อกวนหาเรื่องใหม่ผู้เล่นกระดิ่งกล่าวว่าพวกท่านสองอาจารย์กับศิษย์มักสุขุมรอบคอบเยี่ยงนี้ร่ำไป ในความเห็นของเราหากแม้นมีโอกาสก็วางเพลิงเผาผลาญนครทวิศักดิ์สิทธิ์ถอนปัญหายุ่งยากมากลายชอหุ่นปิวยิ้มพลางกล่าวว่าท่านเพียงรู้จักวางเพลิงเท่านั้นหรือผู้เล่นกระดิ่งกล่าวว่าหากเผาผลาญห้องหับของนครทวิศักดิ์สิทธิ์จนราบเรียบได้ เราจึงรู้สึกปลอดโปร่งสบายใจได้ชอหุ่นปิวกล่าวว่าพวกเราพอเข้านครทวิศักดิ์สิทธิ์ ค่อยพลิกแพลงตามสถานการณ์เถอะสนทนาถึงตอนนี้รู้สึกกลายใกล้ทะเลสาบเล้งเกียงโอจึงสงบปากคำ วิ่งตะบึงยางเงียบงันครึ่งชั่วยามให้หลังทะเลสาบเล้งเกียงโอก็ปรากฏแก่สายตาภายใต้แสงจันทร์อาบไล้ทิวทัศน์ของทะเลสาบเล้งเกียงโอ งามตระการหน้าลุ่มหลงผิวน้ำจะเลื่อมพรายสะท้อนประกายระยิบระยับผิวทะเลสาบปราศจากลำเรือแม้สักลำเดียวเงียบสงบยิ่งทั้งสองย่อกายถึงริมทะเลสาบกวาดตาสำรวจมองผู้เล่นกระดิ่งกล่าวเบาๆฉะไหนไม่เห็นเรือสักลำชอหุ่นปิวกล่าวว่าเป็นพวกเรามองไม่เห็นต่างหากไม่ทราบก่อนนั้นอยู่สารทิศใดสองมุกแดนสวรรค์บอกว่าอยู่ใจกลางทะเลสาบพวกเราหากแหวกว่ายตรงไปคงสอบพบโดยไม่ยากเย็นทั้งสองขณะจะปล่อยแผ่นไม้ลงบนผิวทะเลสาบเบื้องหลังพลันบังเกิดเสียงฝีเท้าดังขึ้นพอเหลียวหน้ามองพบว่าผู้มาเป็นชายฉกรรจ์ชุดทองสองคนในมือชายฉกรรจ์ล้วนกระชับดาบเหล็กกล้า ดูจากอาภรณ์การแต่งกายแสดงว่าเป็นบริวารนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ชอหุ่นปิวคิดไม่ถึงว่าเพิ่งบรรลุถึงทะเลสาบเล้งเกียงโอก็ถูกฝ่ายตรงข้ามพบเห็นยามกระนั้นต้องตะลึงลานกับที่บริวารนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแสดงว่าไม่รู้จักชอหุ่นปิวและพวกหนึ่งในสองตวาดว่าพวกเจ้ามาทำอะไรผู้เล่นกระดิ่งยืดกายขึ้นกล่าวอย่างยิ้มแย้มพวกเรามาจับปลาดีหือพวกเจ้าเป็นใครที่แท้ชอหุ่นปิวและผู้เล่นกระดิ่งมิได้สะพายอาวุธติดตัวชายฉกรรจ์ชุดทองทั้งสองจึงเข้าใจว่าทั้งสองมาจับปลาจริงๆ ผู้เล่นกระดิ่งกล่าวอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสพวกเราเป็นชาวพื้นเมืองแถบนี้ หวังว่าทะเลสาบนี้มีปลาลีฮื้อชุกชุมดังนั้นคิดจับไปสักหลายตัว พลางสาวเท้าเคลื่อนกาย ขณะห่างจากฝ่ายตรงข้ามสี่ห้าเสียพลัน ปัดปลายแผ่นไม้ในมือกวาดควางออกชายฉกรรจ์ชุดทองมิทันฉุกคิดว่าผู้เล่นกระดิ่งจะลงมือจึงถูกกวาดใส่วางเอวแผ่วร้องอย่างเจ็บปวดร่างส่วนเสถลาล้มฟุบลงชายฉกรรจ์ชุดทองอีกผู้หนึ่งหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงตวาดก้องร้องขึ้นกวาดฟาดดาบในมือออกฟันใส่ไหล่ซ้ายผู้เล่นกระดิ่งอย่างหักโหมดุร้ายชอหุ่นปิวพลันทลันเข้าหากวาดควงแผ่นไม้ในมือวูบปัดปลายเหล็กกล้าเบียนเบือน จากนั้นพลิกข้อมืออย่างว่องไวกระแทกแผ่นไม้ลงยังศีรษะฝ่ายตรงข้าม ชายฉกรรจ์นั้นสองตาเหลือกค้างซ้ายร่างงนเงินคราหนึ่งสองเข่าอ่อนระทวยล้มลงกับพื้นผู้เล่นกระดิ่งหัวโร่พลางกล่าวว่าที่แท้เป็นเศษสวะสองคนชอหุนปิวกล่าวว่าพวกมันคงเป็นบริวารหน่วยลาดตระเวนบัดนี้จะจัดการมันสองอย่างไรผู้เล่นกระดิ่งเห็นทั้งสองยังไม่เสียชีวิตจึงวางแผ่นไม้ลงกล่าวว่าให้เราจัดการเองพลางย่อกายลงรูปร่างชายฉกรรจ์ทั้งสองไว้ในซอกแขนวิ่งตะบึงสู่พงหญ้าข้างเคียง ชั่วพริบตาหวนกลับมาในสภาพมือเปล่าชอหุนปิวกล่าวถามว่าท่านจัดการพวกมันอย่างไรพวกมันหากรอดชีวิตได้จะทำลายแผนการใหญ่เราจึงสกัดจุดชีวิตพวกมันส่งเสริมให้ลงสู่ปรภพชอหุนปิวขมวดคิ้วกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามจะช้าเร็วต้องพบเห็นซากศพพวกมันเมื่อถึงเวลานั้นก็จบคิดว่าพวกเราอาจเร้นกายขึ้นเกาะนับว่าเป็นผลคุกคามต่อความปลอดภัยของพวกเราผู้เล่นกระดิ่งกล่าวว่าแต่อาจเข้าใจว่าพวกเราหลบหนีกลับไปแล้วสรุปแล้ว ไม่เข้าทำเสือในเลยได้ลูกเสือพวกเราปฏิบัติการตามแผนเดิมเถอะกล่าวจบรัวแผ่นไม้สาวเท้าสู่ริมทะเลสาบชอหุนปิวก็รู้สึกจำต้องเสืบยังสภาพการฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเร่งรุดถึงริมทะเลสาบวางแผ่นไม้ลงบนผิวน้ำทิ้งร่างลงนอนแนบกับแผ่นไม้แผ่นไม้หนักแน่นเพียงพอสามารถลอยอยู่เหนือผิวน้ำไม่ได้จมลงผู้เล่นกระดิ่งชมชอบเล่นน้ำพอนอนฟุบลงบนแผ่นไม้ก็กวัดแกว่งสองแขนต่างพายนนแผ่นไม้ลอยไปเบื้องหน้าป่ากล่าวว่าไปกันเถอะชอหุ่นปิวก็เคลื่อนไหวสองแขน หนุนแผ่นไม้ลอยสู่ทะเลสาบกล่าวเบาๆว่านับแต่นี้จะได้กล่าววาจา ควรทราบว่ายามวิกาลสายตาไม่อาจมองไกล มินับว่าละแวกใกล้เคียงมีลำเรือของศัตรู ทราบแล้ว ทั้งสองแจวแผ่นไม้อย่างเงียบงัน พอกวัดแกว่งสองแขนคราใด แผ่นไม้ก็แหวกพุ่งไปหลายเสียนับว่ารวดเร็วมิน้อย รุดหน้าประมาณหนึ่งชั่วยามเบื้องหน้าสายตายังคงเป็นระลอกน้ำเลื่อมพรายไม่พบเห็นร่องรอยของหมู่เกาะผู้เล่นกระดิ่งอดกล่าวไม่ได้มารดามันเถอะหมู่เกาะนั้นที่แท้อยู่ที่ใดชอฮุนปิวกล่าวว่าหากแม้รุดมาไม่ผิดพลาด คงใกล้บรรลุถึง ท่านทราบได้อย่างไรชอฮุนปิวกล่าวว่าข้าพเจ้าเคยซักถามร่วมเสี่ยวเข็งอย่างละเอียดนางบอกว่าทะเลสาบเล้งเกียงโอมีพื้นที่ห้าสิบกว่าลี้หมู่เกาะอยู่ใจกลางทะเลสาบพวกเรารุดหน้ามาสิบกว่าลี้สมควรใกล้บรรลุถึงผู้เล่นกระดิ่งกล่าวว่าหากเร่งรุดผิดทิศทางคงจบสิ้นกันท้องฟ้าพอรุ่งสางสว่างพวกเราเท่ากับ ตกเป็นปลาในร่างแหฝ่ายตรงข้ามชอหุนปิวเงนหน้ามองท้องฟ้ากล่าวว่าตอนนี้ยังไม่ถึงยามเที่ยงคืนพวกเรายังมีเวลาปฏิบัติการอีกหลายชั่วยาม มั่นใจว่าต้องสอบพบเกาะแน่นอนเอ่ยถึงตอนนี้พลันกล้ำกลืนวาจาไว้ ที่แท้พบว่าผิวทะเลสาบด้านขวาปรากฏแสงโคมไฟขึ้นจุด โคมไฟนั้นห่างประมาณสามสิบกว่าวาดังนั้นเห็นไม่ถนัดชัดตาว่า เป็นโคมไฟที่จุดอยู่บนหมู่เกาะหรือโคมที่แขวนอยู่บนลำเรือผู้เล่นกระดิ่งก็สังเกตพบรำร้องว่าสอบพบแล้วชองปิวรีบกล่าวว่าสงบซุ้มเสียงไว้นั่นอาจเป็นแสงโคมไฟบนเรือผู้เล่นกระดิ่งกล่าวว่าลองแหวกว่ายเข้าใกล้เป็นไร ก็ได้แต่อย่าได้กลายใกล้นักทั้งสองกวัดแกว่งสองแขนอย่างแผ่วเบาหนุนแผ่นไม้เข้าหาโคมไฟดวงนั้น ยามเมื่อเคลื่อนเข้าใกล้ก็เห็นถนัดชัดตาพบว่ากลับเป็นเรือใหญ่ลำหนึ่งมีหนำซ้ำยังแล่นตรงมาชอหุนปิวกล่าวอย่างร้อนรุ่มรีบหันเหทิศทาง พลางกวัดแกว่งสองแขน เคลื่อนแผ่นไม้สู่ด้านขวาผู้เล่นกระดิ่งรีบปฏิบัติตามหักเหแผ่นไม้มาทางด้านขวาแต่ทว่าเรือใหญ่แล่นฝ่าฟองคลื่นด้วยระดับความเร็วสุดแสน ชั่วพริบตาก็เคลื่อนเข้าใกล้มาห่างกันเพียงเจ็ดแปดวายามนั้นปรากฏชายฉกรรจ์ประจำเรือผู้หนึ่งสาวเท้าถึงหัวเรือคล้ายพบเห็นสิ่งใด พลันร่ำร้องว่าผู้แซลูท่านมาชมดู เสียงขาดคำชายฉกรรจ์อีกผู้หนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่หัวเรือกล่าวว่ามีเรื่องใดชายฉกรรจ์คนแรกชี้มือไปที่ผิวทะเลสาบกล่าวว่าท่านดูนั่นเป็นอะไรชายฉกรรจ์คนหลังกวาตามองตามปลายนิ้วพวกผองโพล่งว่าคล้ายเป็นแผ่นไม้สองแผ่นบนทะเลสาบฉะไหนมีแผ่นไม้ลอยกระเพื่อมนับว่าประหลาดแท้เราจะรายงานท่านหัวหน้าหน่วยแซ่กิมเอง กล่าวจบหันกายเข้าห้องท้องเรือชั่วพริบตากลับออกมาพร้อมกับบุรุษกลางคนชุดเหลืองผู้หนึ่ง จบบทที่เก้าสิบเก้า